เมื่อบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ให้หลับตา เหมือนเราปลือปลือตานิดหน่อยนะจ๊ะ หลับตาสักค่อนลูก ในระดับที่เรารู้สึกว่าสบาย แล้วก็ผ่อนคลายไปทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะ ต้องปรับ ในการหลับตานี้ให้ถูกต้องนะจ๊ะ สำคัญมาก แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่ กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าเนี่ย ให้ผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราจ้ะ กะคะเนว่าเลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ ก็ดีแล้วก็ตรวจตาดูว่า เราผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวจริงไหม หลับตา ถูกต้องตามหลักวิชาไหมนะจ๊ะ ต้องเบาๆ ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจให้ใสๆให้เยือกเย็น ให้ใจเราบริสุทธิ์ ไม่ผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยไม่ผูกพัน ให้ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง เพราะว่าสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนั่นแหละ เป็นแค่เครื่องอาศัย พึ่งพาซึ่งกันและกัน ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ ทุกสิ่ง ล้วนไปสู่จุดสลายนะจ๊ะ เมื่อเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลาย ทั้งคนทั้งสัตว์สิ่งของ แม้กระทั่งโลกใบนี้เนี่ย สักวันหนึ่งก็ต้องวินาศ ด้วยไฟประลัยกัลป์บ้าง น้ำประลัยกัลป์บ้าง ลมประลัยกัลป์บ้างเป็นต้นนะจ๊ะ ก็ในเมื่อโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วยังไปสู่จุดสลาย กายมนุษย์หยาบของเราเนี่ย เมื่อเกิดอยู่บนโลกใบนี้เนี่ย ทำไมจะไม่ตกในสภาพเช่นนั้น ก็มีสภาพเดียวกัน คือเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลาย ตั้งแต่เราออกจากครรภ์มารดาเลย เรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย ล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ทั้งที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นเราอาศัย ชั่วครั้งชั่วคราว เพียงเพื่อ จะได้เป็นทางผ่าน ของใจให้กลับไปสู่ ที่ตั้งดั้งเดิม ในตำแหน่งของ ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งในธรรมทั้งปวง คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งเดียวกัน คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ที่กลางท้องของเราเนี่ย ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ เป็นตำแหน่งสำคัญที่ เราจะต้อง ศึกษาเรียนรู้ ก็ต้องจดจำไว้นะ เป็นเป้าหมายของการ หยุดใจ เป้าหมายสุดท้ายของการหยุดใจเนี่ย ที่มันเตลิดเปิดเปิงไป สู่โลกภายนอก แสวงหาในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิต และก็หมดเวลาของชีวิตไป โดยไม่รู้เลยว่าชีวิตอยู่ภายใต้ กฎแห่งกรรม กฎแห่งไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้น รวมทั้งกฎเกณฑ์ต่างๆอีกมากมาย ชีวิตในสังสารวัฏ ไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำใจกลับมาสู่ ที่ตั้งดั้งเดิมในตำแหน่งของ ท่าน ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวง คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะนั้นให้ลูกทุกคนรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างละมุนละไม เหมือนขนนก ที่ลอยไปในอากาศ แล้วก็ค่อยๆบรรจง ตกลงมาสัมผัสบนผิวน้ำ อย่างอ่อนโยน โดยไม่กระทำให้น้ำกระเพื่อม ใจของเราก็ต้องค่อยๆวางเบาๆวางน้ำหนักใจของเราเนี่ยให้เบาๆให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ ถ้าเราทำถูกวิธี ก็จะมีรางวัลเกิดขึ้นให้กับตัวเรา คือ กายร่างกายเราก็จะผ่อนคลาย ใจก็จะผ่อนคลาย ร่างกายก็จะรู้สึกว่าสบาย ใจก็รู้สึกสบายสบาย แม้ยังไม่เห็นแสงสว่าง ไม่เห็นภาพใดๆ ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา ว่ามีภาพดวงแก้วกายต่างๆและองค์พระ อยู่ภายในตัวของเรา แม้ยังไม่เห็น แต่เราก็รู้สึกพึงพอใจ กับความรู้สึกเช่นนี้เนี่ย พอเรารู้สึกสบายกาย สบายใจ คือตัวรู้สึกจะโล่งโล่ง โปร่งโปร่ง กลงกลวง อย่างสบายสบาย นั่นแหละคือรางวัลเบื้องต้น สำหรับตัวเราที่ทำถูกหลักวิชานะลุงนะ พอได้อารมณ์อย่างนี้สภาวะ ทำอย่างนี้ ที่สบายทั้งร่างกายและจิตใจ ตอนนี้ต้องทำใจเย็นๆแม้เราจะเคยได้ยินได้ฟัง ว่าจะต้อง เห็นแสงสว่างเห็นดวงธรรม เห็นกายภายในหรือเห็นองค์พระมาแล้วก็ตาม ต้องรักษาใจให้เย็นเย็น จะเพิ่งไปกังวลถึงสิ่งนั้น ให้รักษาความนิ่งๆนุ่มๆสบายกายสบายใจต่อไปอีก ให้ทำความพึงพอใจความพึงพอใจนั่นแหละ คือรางวัลของชีวิตของเรา ที่จะไปต่อรางวัล อันถัดไปแหละ คือกายก็ยิ่งสบายขึ้น ใจก็ยิ่งสบายเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นในระดับที่ร่างกายของเราเนี่ย ค่อยๆโล่งโปร่ง เบาสบาย ขยายหรือกลืนหายไปกับบรรยากาศ คล้ายๆกับเราไม่มีร่างกาย เราไม่มีตัวตนของเรา เหมือนเป็นอากาศธาตุที่ละเอียดอ่อน และมีกระแส แห่งความสุข และความบริสุทธิ์ อย่างอ่อนๆค่อยๆเข้ามาแทนที่ ซึ่งก็จะเพิ่ม ความสบาย ของกายและใจมากขึ้น มากขึ้นไปเรื่อยๆ ใจของเราก็จะเริ่มนิ่ง นุ่มๆไม่ซัดสายไปคิดในเรื่องอื่นที่เราคุ้นเคย และเราชอบ ความรู้สึกอย่างนี้ ที่นิ่งๆ นุ่มๆโดยปราศจากความคิดใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ว่าสภาวะของใจที่ไม่ได้คิดนั้น มันให้ความบันเทิงใจความพึงพอใจ มากกว่าใจที่ใช้ความคิด ให้ลูกใจเย็นๆต่อไปอีก รักษาสภาวะใจของเรา อย่างนั้นต่อไปอีก แม้ว่าเคยจะได้ยินได้ฟังเรื่องดังกล่าว ว่าจะต้องมีแสงสว่าง เห็นแสงสว่างเห็นดวงใส เห็นกายภายในหรือองค์พระก็ตาม ถ้าลูกทำได้ รักษาสภาวะใจให้นิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อย่างละเอียดอ่อนต่อไป ก็จะมีรางวัลเกิดขึ้นเพิ่มมาอีก ความรู้สึกฟ่องเบาของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น จนเข้าใจคำว่ากายเบาใจเบา ละเอียด นุ่มนวล เพิ่มมากขึ้น จนถึงจุดที่ใจอยากจะนิ่ง อย่างนั้น อย่างเดียว ไปนานๆโดยไม่จำกัดกาลเวลา การนิ่งที่เพิ่มขึ้นต่อมานั้นน่ะ ก็จะทำให้เปลี่ยนสภาวะ จากนิ่งหลวมๆแต่เดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวหลุด จากความรู้สึกนี้ไปเนี่ยกลายเป็นนิ่ง ค่อยๆแน่นขึ้น แล้วก็นิ่งแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ จะเป็นนิ่งแน่นที่ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ นิ่งแน่นที่กว้างขวาง และใจก็นุ่มนวลเพิ่มขึ้น เราจะเข้าใจคำว่านุ่มนวล มากกว่าที่ เราเคยเข้าใจ แค่เพียง ได้ยินได้ฟังหรือได้อ่านมา มันเป็นประสบการณ์ภายในของคำว่านิ่งแน่นและนุ่มนวล เมื่อรักษาสภาวะใจนี้ต่อไปเนี่ย แสงสว่างส่องทางชีวิตใหม่ก็จะเกิดขึ้น เป็นชีวิตที่แตกต่างจากชีวิตเก่า ที่เหมือนคนยังนอนหลับอยู่ หรือคนที่อยู่ในโลกมายา เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตใหม่ เป็นชีวิตของท่านผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นแสงสว่างภายใน ที่ให้ความพึงพอใจมากกว่าแสงสว่างภายนอก เป็นความอัศจรรย์ทีเดียวที่ เราหลับตาแล้วไม่มืด เริ่มจากฟ้าสางๆ สว่างคล้ายๆฟ้าสางๆ ตอนตีห้าในฤดูร้อน และก็เพิ่มไปเรื่อยๆ ถ้าเรายังอยู่ในสภาวะอย่างนั้น ยังรักษาใจของเรานิ่งๆ นุ่มๆ นานๆ อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ โดยไม่คำนึงถึงเรื่องอะไรเลย แม้เคยได้ยินได้ฟังมา จากฟ้าสางๆก็จะสว่าง เพิ่มขึ้น เหมือนรุ่งอรุณ แห่งชีวิตใหม่ ที่แสงสว่าง แสงเงินแสงทอง ในยามอรุโณทัยนั่นแหละ ดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง มาบนโลกใบนี้ แต่นี่เป็นแสงสว่าง แห่งธรรม ธรรมะภายใน เป็นดวงตะวันภายใน ที่ใส เย็น ซึ่งมีอยู่แล้ว อยู่ภายใน จะถูกบดบังด้วยนิวรณ์ทั้งห้า คือสิ่งที่เราไป หมกมุ่นอยู่ ในเรื่องกามฉันทะพยาบาท อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น เราก็จะค่อยๆเห็นไปตามลำดับ แม้เห็นแล้วก็ตาม ต้องรักษาใจให้ นิ่งแน่นและนุ่มนวลอย่างเดิม เหมือนดูดวงอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า ขึ้นจากขอบฟ้าขึ้นมา อย่าไปตื่นเต้น เพราะเป็นเรื่องปกติธรรมดา ของผู้ที่มีใจหยุดนิ่งภายใน ดวงตะวันภายในหรือดวงธรรมภายใน ก็จะปรากฏเกิดขึ้น เป็นรางวัล สำหรับผู้ที่ขยันแล้วก็ทำถูกหลักวิชา เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนี้เนี่ยให้ลูกทุกคน ฝึกวางใจให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะจ๊ะ ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆอย่างนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ